วันนี้คือบอกเลยว่าแขกรับเชิญของเราคือมาจาก
สาวใต้
สาวใต้ร้อยเลย
กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยมากรีดยางมอเตอร์ไซค์อยู่ในกทม
เขา ตำรวจไม่จับหรอ เลิกทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวแล้วรู้ไหม
แล้วพอมาถึงเธอเธอก็ไม่ด้วย
<laughs> จริงๆเพลงอะไรก็เป็นเพลงใต้ได้นะ
ถูกต้องอ่ะเพลงอะไร
ร้อยเลย
แรปมีแรปไหมแรป
มีแรปพอได้แค่ได้มองไม่แต่แล้วตายอีก
แน่
ไม่ให้มีเจ้าของแล้วไม่ให้ใครจีบนะแล้วดนตรีกลายเป็นแบบโนราเน่งน้อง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 พอได้แค่ได้มองไม่แต่แล้วตายอีกน้องเน่ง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 
แน่ น้องเน่ง เออเออเออ น้องเน่งน้องเน่ง เออแล้วก็ไปนอน
ไม่ให้มีเจ้าของแล้วไม่ให้ใครจีบน้องเน่ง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 
น้องเน่งน้อง และหลังๆคือ
ไม่อยากให้มีแฟนน้องเน่ง
ไม่แล้วพอโชว์เสร็จปุ๊บนอนพับเป็นหนังตะลุงเลยมึง
เอาจริงนะกูว่านะเราแม่งไม่เจอเพื่อนเว้ยเราแม่งไม่เจอคน
จริง
แม่งเหมือนพอมันมาเจอกันแล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยคิดถึงอะ คิดถึงคนอะไม่ใช่คิดถึงเพื่อนนะคิดถึงคนคิดถึงมนุษย์อะมันไม่ค่อยได้เจอมนุษย์
คิดถึงคน แต่วันนี้คนที่มาเขาก็ไม่ได้เจอผู้คนเหมือนกันนะ
ทำไมอะ
เขามาไกลมาก
มาจากไหน
ทุ่งสง
ทุ่งสงขลาเหรอ
นครศรี
มึงเรียนปะเนี่ย
ก็บอกว่าทุ่งสง
ทุ่งส่งอำเภออะไร
ทุ่ง
สงขลาไง
สงขลา อ่ะมึง
พวกมึงแม่งยึดติด
รู้ตำนานสงขลาไหม
อะยังไงจะเป็นตำนานเป็นไง
มันเกิดจากผู้หญิงคนหนึ่ง
อะเป็นไง
เดินทางตามมาเดินทางตามสามีตามไม่เจอตามไม่เจอจนตัวเองอ่ะเสียชีวิตไป
พูดเป็นเล่นไป
จริง
ได้ยังไง
แล้วก็เดินตามเห็นพระธุดงค์เดินผ่านสงขลา
เชิญแขกรับเชิญเลยครับเชิญแขกรับเชิญเลยครับไปครับน้องเน่งน้องเน่งน้อง
น้องเน่งน้องเน่งน้องเน่ง
ป้า
น้องเน่ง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 
เน่งน้องเน่งน้องเน่ง ขอได้แค่ได้มองมาแต่แล้วตายอีกน้องเน่งน้องเน่งน้อง
น้องเน่งน้องเน่งมาแล้วสาวใต้ของเรา
สาวใต้ของเราว่ะหรือน้อง
ค่ะ
สวัสดีค่
สาว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ะ แนะนำตัวก่อนเลย
ค่ะ คิตตี้นะคะ
คิตตี้คิตตี้มาไกลจากทุ่งสงเลย
น้องคิตตี้ค่ะ ทุ่งสงค่ะ
First impression นะหุ่นดีมาก
ใช่
ขายาวแขนยาวเป็นนางแบบเลย
ใช่สูง
หนูสูงเท่าไหร่คะ
171ค่ะ
โอ้โห
อุ้ย
อายุเท่าไหร่คะ
26 ปีค่ะ
มีแฟนมาแล้วกี่คนครับ
3 คนค่ะ
3 คน อะไรเอาอีกแล้วทออีกแล้วเหรอใช้ไม่คุ้มเหรอ ไม่คุ้ม
ถ้ามึงสวยเท่านี้
โอ้พัง
และโสดมานานยังคะ
เกือบ2 ปีแล้วค่ะอยู่กรุงเทพตั้งแต่ม.1 มัธยมไม่เคยมีแฟนเลยเพราะว่าอยู่หญิงล้วนตอนเด็กๆหนูเป็นสายแบบอ้วนเนอะตัวเล็กตัวเตี้ยเพิ่งมาโตสูงตอนอยู่มหาลัยแล้ว
แฟนคนแรก
แฟนคนแรกเป็นรุ่นน้องก็จะมีการ1
ห่างกัน
ปีค่ะแต่ว่าพอเป็นแฟนคนแรกแล้วเราก็ไม่รู้ว่าการเป็นแฟนกันอ่ะมันต้องทริตกันยังไงคุยกันยังไงต้องเจอกันทุกวันไหมต้องแบบมีการทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเหมือนเป็นเพื่อนคนนึงเลยอ่ะ
เหมือนยังเด็กๆใสๆ
ใช่ใช่ใช่เป็นเพื่อนคนนึง
แล้วคบกันนานไหม
ประมาณนั้นไม่นานค่ะหลักเดือนหลักเดือน
มามีแฟนจริงๆจังๆล่ะคนที่สองนะ
ก็ยังอยู่ในมหาลัยอยู่แต่เป็นคนแบบ feel ต่างมหาลัยกัน
ตอนนั้นอยู่ปี
ปี 3เขาอายุน้อยกว่าเลยทำให้ความที่เราเป็นพี่อ่ะมีความเป็นผู้นำสูงแล้วก็จะปรึกษาอะไรก็คือการตัดสินใจเขายังแบบช้ากว่าเรา
คบกันนานไหม
4 เดือน
ฮะ
แป๊บเดียว
อ่ะแล้วพอคนที่สาม
ก็เป็นรุ่นพี่ในคณะเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คบกันนานไหมครับ
ประมาณเกือบ2 ปีเหมือนกัน
แต่ก็นานสุดละนานสุดจากที่คบมา
ใช่ใช่ ใช่ใช่
แล้วทำไมถึงเลิกกัน
หนูว่าด้วยเหตุผล3อย่างก็คือข้อแรกเลยอ่ะเป็นแกประหว่างการปรับตัวเรียนจบไปอยู่นครแล้วเราก็กำลัง
อืม อืม
confuse ระหว่างการทำงานกับชีวิตสมัยวัยเด็กที่เรา
เดี๋ยวนะ
ว่างๆไม่ค่ะเขาอยู่กรุงเทพแต่ว่าตอนที่คบกันหนูยังเรียนอยู่ไงยังแบบยังเรียนไม่จบแล้วมันเป็นคาบเกี่ยวที่กลับไปอยู่นครแล้วมันเหมือนเหงาๆอยู่ที่นู่นก็เลยเหมือนกับว่าฝากความหวังเอาไว้ที่แฟนด้วยว่าเอ้ยแฟนต้องเป็นคน
เขาก็เป็นคนนครเหมือนกันไหม อืมอืมอืม
entertain เราหรือแบบมีเวลาไปเที่ยวกับเราตอนที่เราวันหยุดงานของเรานะแต่เขาโตแล้วอะพี่ซานิเขาต้องการความมั่นคงเขาจะคิดไกลกว่าเราไงแต่คือหนูสนุกไงพี่อยากไปเที่ยวนู่นไปกินนี่มันไม่มีเวลาให้เราอย่างเงี้ยได้
แล้วสุดท้ายแล้วเลิกกันเพราะว่า
ใช่คือด้วยเหตุผลหลายๆอย่างเหมือนที่หนูบอกอะมันสื่อสารกันน้อยลง
อืม
เรื่องวัยเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนเป็นภาษารักที่หนูมองว่ามันไม่ตรงกันอย่างเช่นพี่ซานิหนูชอบเป็นคน skinship ใช่ไหมแบบชอบโดนตัวแบบที่รักแบบจับตัวอย่างเงี้ยเขาจะแบบถ้าจับก็
อืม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  อืมอืมอืม
มาฝั่งนี้ได้ไหมลูกลองดู
จับแต่แบบอย่าถูอย่าลูบได้ไหมเขาจะกระจี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็จะชะงักแบบ
โทษทีครับ
อ๋อเหมือนจับได้แต่อย่าแบบ
ฮะ เนี่ย แต่อย่าแบบ แล้วแต่หนูเป็นแบบอย่างเงี้ยนึกออกไหม
เพราะอะไรอ่ะ
เขาจะกระจี้
นี่คือเหตุผลเดียวเดี๋ยวนะมึงเป็นอะไร
ใช่
ไม่มีอะไรกูจะอยากดื่มเฉยคอแห้ง
เซอร์ไพรส์วันเกิดผู้ชายก็ไม่ชอบ
เอาอีกแล้วแม่ขยี้เลย
เซอร์ไพรส์วันเกิดเหรอหนูไปทำอะไร
เออ
คือหนูแค่ไปซื้อเข็มขัด Hermès ให้เขาแล้วคือหนูแค่คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีแบบเขาก็แบบน่าจะถามกันก่อนอะไรอย่างเงี้ยคือเขากำลังสร้างบ้านอยู่ด้วย
อืม
ถ้าเป็นของที่ใช้ในบ้านเขาหรือแบบอะไรที่มัน
อ๋อเขาจะรู้สึกดีกว่า
ใช่เขาจะชอบกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
ทำไมไม่ซื้อเครื่องทำกาแฟ
เป็นไปได้เป็นไปได้
เออ
เราใช้ไงซื้อราคานี้ซื้อทีวีดีกว่า
เป็นไปได้
เออ
ใช่ใช่ใช่อย่าง
อะไรอย่างนั้น
แต่เขาก็รับไปเขาก็รับไป
นั้น ใช่เขาก็รับไป แต่มันก็จะเกิดการน้อยใจขึ้นขนาดนั้นแล้วก็แบบน้ำตาแตกแค่นั้น
เออ
โอเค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 อ่ะก็เลยเลิกกัน
ใช่
มึงยังไม่ได้ถามเขาเลยมึงคิดว่ารูปร่างหน้าตาของเขาทำอาชีพอะไร
อาชีพเหรอหนูทำอาชีพอะไรคะ
นางแบบ
ขายทองค่ะ
ขายทอง
ขายทอง
ทองม้วนหรือว่าทองจริงๆครับ
ทองจริงๆค่ะทองรูปพรรณทองรูปพรรณ
โอ้ย ทองเส้น
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อนคือเป็นธุรกิจครอบครัวเหรอคะ
ใช่ค่ะเป็นธุรกิจครอบครัว
อ๋อขายทองคือเปิดเขาเรียกเขาต้องเรียกว่าห้างทองถูกไหม
ใช่ค่ะค่ะ
มีกี่สาขาคะ
13ค่ะ
โอ้
ธุรกิจที่บ้านมี 13สาขา
ชื่อร้านคือ
ห้างทองวังทองสร้อยค่ะมีในนครสุราษฎร์กระบี่แล้วก็ตรังค่ะ
โอ
คือภาค
้
อยู่ในอำเภอต่างๆ
ใต้เนี่ย ภาคใต้เนี่ยเก็บหมด
ไม่เขามีการรีวิวทองตลอดเวลานะใน TikTok ของเขาอะ
ใช่ขายทองออนไลน์ด้วยค่ะ
เอาเลยค่ะนี่ตอนนี้ทอง ทำยังไงอะ
ขายทองออนไลน์เหรอ
ขายทองออนไลน์ระบบพี่คิตตี้ก็จะมีการแบบวันนี้นะคะจะมารีวิวสร้อยคอ1สลึงค่ะเสริมน้องมัธยมหรือแบบประถมปลายอะไรอย่างเงี้ยก็จะแนะนำให้น้องๆ
เออ
ราคาทองต่างๆลายไหนกำลังมาอะไรอย่างงี้อ๋อเหรอ
ดูว่า แบบกับ 7,000 บาทอะไรอย่างเงี้ยใช่แบบเริ่มออมทองแค่100 เดียวนะคะน้องๆก็เริ่มได้แล้วเป็นการลงทุนอะไรแบบเนี้ย
แล้วคนที่เขามาดูรีวิวเราเขาจะเชื่อมั่นในแบบระบบของเราได้มากน้อยแค่ไหน
เออ
โหก็100%เพราะว่าหนูใช้ตัวเองเป็นการแบบ represent แล้วก็เป็นความแบบแนะนำแบบพี่สาวน้องสาวเลยค่ะ
เปิดร้านทองมาอยากรู้เคยมีแบบโจรขโมยไหม
มีค่ะคือ
ขอดู ทองหน่อยครับอะไรเงี้ย
แล้วก็วิ่งราวไปเลยอะไรเงี้ยมีค่ะ
มีไหม
เหรอมันไม่มีปุ่มปิดประตูเหรอ
มี ตอนนั้นเคยโดนนานมากแล้วค่ะแล้วนั้นยังไม่ถึงขั้นแบบมีประตูอัตโนมัติ
สวยๆอย่างนี้ตำรวจไม่มาแอลแย่หรอ
มีไหมมีไหม
มีต้องมี
มี
อ๋อ
ไม่ถ้าเป็นกูกูจะเดินเข้ามาเลย
อะไร
ไอ้ที่บ่าเนี่ยครับมันเป็นเงินอยู่อยากเปลี่ยนเป็นทองได้ไหมครับ
รวยมาก
ไม่แล้วน้องมีเงินเท่าไหร่ล่ะ
ถ้าเป็นคุณคิตตี้ผมมีเท่าไหร่ผมให้หมดครับ
นี่
ผมอยากให้แบบดาวผมวิบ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 
อ่ะ
ดาวผมฮิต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 ก็ผมแม่ง fucking lit เนี่ย เข้าใจปะ
เล่าเรื่องตำรวจให้ฟัง
เออมีไหมมีมาจีบปะ
มีมาติดตู้แดงให้
ติด
ติดตู้
ก็แบบ
ตู้แดงคืออะไรอ่ะ
แดง
ตู้แดงคือเป็นตู้ที่แบบถ้ามีตู้แดงแล้วอ่ะตำรวจจะมาเดินมาเช็คบ่อยๆกว่าร้านที่มีตู้
อ๋อ
เหมือนปลอดภัยใช่ไหม
แดง ใช่เขาก็จะมีความแบบร้านน้องคิตตี้ไม่มีตู้แดงเลยนะครับเดี๋ยวพี่จัดการให้เอามาติดให้อะไรแบบนี้
นั่นแน่ สักพักมาวันรุ่งขึ้นวันนี้ตู้แดงหมดครับแต่พี่เอาตู้ดิเลกมาแทนก่อนได้ไหมครับสาวบางโพนั่นโก้จริง คิตตี้เต้นหน่อยครับคิตตี้เต้นหน่อยแล้วยิ้มมีเสน่ห์เก้เกินมองข้ามทางใครกระถูไว้ไปตรงสีผ้า
กูพูดจริงนะโรงเรียนตำรวจไม่น่าปล่อยเขาออกมา อีกวันนึงเอาตู้แดงมาเลยแต่เป็นตู้ไปรษณีย์ ตู้จดหมาย
ครับเดี๋ยวพี่ฝากด้วยนะครับพอดีว่าแถวนั้นเขาให้ย้ายมาตรงนี้ ระหว่าง2 ปีเกือบ2 ปีนี้ที่โสดมีคนมาจีบไหมครับ
มีบ้างค่ะมีบ้าง
เยอะไหม
ว่าเยอะ
น้อยน้อย
เหรอ
โควิดด้วยไงพี่ก็ไม่ค่อยได้ไป
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ไหนคือถ้าหนูอยู่ทุ่งสงอะก็อยู่แต่บ้านกับที่ทำงานหนูไม่ได้ไปเจอใครเพื่อนน้อยอยู่ทุ่งสงอะ
อ่ะมีในหัวมาจีบจ้ะ
ที่ทำงานหนูอ่ะคือแหล่งดึงดูดคนมีกระ
ก็คือบ้าน
จริง
ตังเลยคนก็ต้องมาซื้อทองซื้อนั่นซื้อนี่
ต้องเดินเข้ามา
หนูว่าเขาไม่กล้าจีบเพราะว่าเหมือนลุคหนูมันดูแบบฟุ่มเฟือยเยอะหรือว่าใช้เงินเยอะเกิน
มีไหม ไม่เพราะว่าเขาแต่งตัวไม่เหมือนคนย่านนั้น
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเขารู้สึกว่าเราใช้เงินเยอะ feel พี่แบบผู้ชายอะพี่โอถ้าจะมาจีบใครสักคนหนึ่งอะต้องรู้ว่าต้องดูแลเขาได้หรือเปล่าหรือแบบไลฟ์สไตล์ตรงกันไหมแต่ทุกคนจะมองว่าจะเห็นภาพหนูอะใน IG Facebook หรืออะไรอะ
แต่ประเด็นคือเราแค่เป็นคนชอบแต่งตัวถูกป่ะ
ใช่ชีวิตปกติเราอะใช้เงินวัน100 บาทอยู่บ้านเราไม่ได้เวอร์หรือไม่ได้แบบเรากินข้าวธรรมดากินข้าวแกงไปร้านน้ำชาร้านโรตี
เพราะฉะนั้น บอกไปเลยลูกว่ารูปสต็อกค่ะ
รูปสต็อกนะคะทุกคนควรกินน้ำชาได้แถวบ้าน
แต่เขาไม่เอาคนในกรุงเทพเป็นแฟนแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
หนูอยากได้แฟนที่เจอกันได้บ่อยๆแบบเสาร์อาทิตย์เจอกันหรือว่าตอนเย็นนัดกินข้าวกันได้อะไรอย่างนี้
ก็เลยอยากได้ในแถวในจังหวัดนั้นเลย
หนูเอาวงเวียนอ่ะพี่นมาตีในที่ประเทศไทยแล้วก็ตีวงแล้วว่า
กูเห็นภาพในการตีวงเวียน
ถ้าไปกลับ4 ชั่วโมงหนูไหวเพราะฉันก็จะมีจังหวัด มันต้องชัดเจนมันต้องชัดเจน
ดีว่ะ ไอสัตว์
เข้าใจว่า
เดี๋ยวแม่ง
กลางวงเวียน
เดี๋ยววันนี้กูเอา Google Earth แปะแล้วกูวงมั่งไม่เกินเอกมัยไม่เกิน
เจอจังหวัดอะไรบ้าง
กระบี่ไหวสุราษฎร์สงขลาหาดใหญ่พัทลุงสตูลนครในอำเภอเมืองได้ทุกอำเภอได้หมดภูเก็ตก็ได้
ไม่แต่เราไม่ต้องไปกลับก็ได้ป้าเราก็ไปแล้วก็แบบ
ไปค้าง3 อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยหรอก็ได้ค่ะถ้าสมมติว่าเป็นคนที่มีแบบเวลาว่างเหมือนกันแบบเป็นแบบฟรีแลนซ์อะกำหนดเวลาตัวเองได้แล้วแบบมีเวลามาเจอกันได้ก็จริงๆที่ไหนก็ได้
อย่างคิตตี้กำหนดเวลาตัวเองได้ไหม
ได้วันหยุดหนูกำหนดได้
พูดถึงสเปคเลยอยากรู้สเปคหนูจัง
สเปคหนูขอผู้ชายสูงกว่าหนูเพราะหนูสูง
หนูสูง171
71
ก็ต้อง 180 กว่า
โอเค
ใช่
ก็175ขึ้น
ดูแลตัวเองหุ่นดีแซ่บๆอ่ะแม่
แซ่บๆ
หุ่นดีนี่หุ่นดีนี่
หุ่นดีแบบซิกแพคก็จะดีมาก
แล้วหน้าตาล่ะชอบตี๋
ถ้าตี๋ก็ขอเป็นตี๋ขาวถ้าเป็นป๋อก็ป๋อแทนดูแลตัวเองแต่งตัวดีมีทัศนคติดีเป็นคนใจเย็นขออ่อนโยนขอแบบว่าถ้าเราแบบโมโหเงี้ยพี่นิดแล้วก็แบบที่รักอย่าโมโหเดี๋ยวไม่สวยหรืออะไรแบบเนี้ย
โอ้ยน่ารัก
แต่ไม่เอาแบบว่าสมมติแบบโมโหอย่างเงี้ย จะเป็นไรกันหายได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยหนูจะยิ่งโกรธนานแล้วมันจะไม่สนุกอะกับ relationship สายกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะสกูบ้าปั่นจักรยานเซิร์ฟสเก็ตหนูชอบขี่ม้า
ทำ activity เยอะ
ๆอายุขอมากกว่าหนูค่ะถ้าคุยกันรู้เรื่องก็อายุไม่สำคัญ
ตอนนี้อยู่เท่าไหร่เท่ากันได้ไหม
เท่ากันได้แต่หมอดูบอกว่าถ้าปีมังกรจะดีมาก
อีเหี้ยหมอดูซะแล้ว
ปีมังกร
สัตว์หมอดูซะแล้ว
ปีมังกร
ก็ต้องห่างกับหนูกี่ปี
ประมาณ6
ปีมังกรนี่คือ
7 ปี
ปีนักษัตรมังกรก็คือจะส่งเสริมกันและกัน
ใครถ้ามี checklist 33ดูไว้นะ
ส่งเสริมกันและกัน
ราศีมังกรนะราศีมังกรไอเรื่องรูปร่างหน้าตาลืมไปละ ขอให้เป็นราศีมังกรนะอายุ33 ปี checklist นะครับดูบัตรประชาชนตัวบัตรประชาชนตัวเองตอนนี้นะครับแล้วก็ลอง direct มา
ก็คือตอนแรกที่พูดมาว่าแบบสีขาวหรือ
แล้วนะ
หน้าตายังไงอย่าเพิ่งไปสนใจตรงนั้นถ้ามึงได้ลัคนานี้ปีนี้เนี่ยมึงลอง direct มาก่อนถ่ายบัตรประชาชนส่งมานะอายุนี้ปีนี้ส่งมาต้องมีราศีด้วยไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ติดไม่ติดตกฟากเวลาตกฟากมีไหม
ไม่มีไม่มี
มีเวลาตกขาวไหมเวลาตกขาว
เวลาตกขาวมีเรื่อยๆค่ะ
ว้ายต้องใช้ยาสอดด้วยว้าย
แต่หนูชอบคนไทยมากกว่าไหมเอาจริงๆ
ใช่ค่ะใช่รู้สึกว่าวัฒนธรรมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยจะได้เข้ากับที่บ้านเราได้ด้วยเพราะที่บ้านเราไทยมาก
คุณพ่อคุณแม่ดุไหม
ใจดีมากค่ะ
แต่ถ้าสมมติเขา มาแล้วเขาแบบไม่ได้มีธุรกิจแบบโหร่ำรวยอะไรมากมายแต่ก็เป็นคนขยันนะอย่างเงี้ย
มีสไตล์แต่ไม่มีสตังค์
โอเค
เออ
คือขอแค่ขยันแล้วก็ดูแลตัวเองได้ดูแลครอบครัวเขาได้คือไม่ต้องมาดูแลอะไรหนูเยอะเลยหนูขอแค่ความใส่ใจกับเวลาให้หนูบ้างแต่ว่าขอแบบไม่เจ้าชู้เลยนะหนูแบบไม่ได้เลยลุคเจ้าชู้แต่ไม่เจ้าชู้
สเปคไม่ยากแต่ปีต้องได้
เอออะอย่างเงี้ยโอเคพอได้อย่างเงี้ยพอได้
โอเค 10 10 ได้ถ้าขี้อ้อนมาหนูขออะไรหนูได้หมดเลยสายสุภาพก็ได้ไม่ต้องแบบมาอ้อนเยอะแต่แค่แบบว่าใจเย็น
เอ อ ใจเย็นแล้วแบบเวลาเราไป
สุขุมสุขุม
สุขุม
อ้อนเราไปมุ้งมิ้งก็แบบได้คร
เล่นด้วยแล้วก็โอโอัเราแบบชอบ
บเออ
ความโออะแบบโอโอรักหนูไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
เออ ได้ปะล่ะรักหนูไหมคะ
มีทองติดมาไหมครับ
หนูเป็นคนขยันหนูเป็นคนขยันมากจะเป็น
ข้อดี
เออ
คนชอบหาความรู้ใหม่ๆแบบมาอย่างเช่นตอนนี้ฉันแบบว่าสนใจเรื่องหุ้นก็จะอินกับหุ้นอะไรเงี้ยแล้วก็จะเป็นคนสนุกเฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วก็รักครอบครัวมากตลอดเวลา
อ่า ไม่ค่อยเครียดไหม
ไม่ค่อยเครียดไม่ค่อยเครียดชิล
แล้วก็เป็นคนขี้อ้อน
สบายๆเนี่ยถ้าคนที่จะเข้ามาหลังจากเนี้ยคือต้องเป็นคนที่ชอบที่หนูเป็นแบบเนี้ยหน้าตาก็ได้อันดับแรกขอชอบหน้าตาหนูก่อนแล้วก็ชอบที่หนูเป็นคนอย่างเงี้ย เพราะหนูรู้สึกว่าหนูเป็นคนน่ารักกับทุกคนนะเขาก็ไม่ยากที่จะรักหนูอ่ะคือหนูก็เป็นคนดีอ่ะนึกออกไหม
อืม อืม อุ้ยคำนี้น่ารักจังเลยก็ไม่ยากที่จะรักเออเนี่ยเรานั่งฟังกันอยู่เงี้ยเราเห็นความทุ่มเทแล้วก็ความเต็มร้อยของเขาเวลาเขาคบคนอะที่เขาพูดเรื่องระยะทางไอ้เฮียไม่ใช่เรื่องตลกนะเขาบอกว่า4
ใช่
ชั่วโมงเขาไปได้แล้วเขาก็มานั่งบวกจริงๆว่าเฮ้ย5 ชั่วโมงไปกลับ10 ชั่วโมงคือมึงเขาไม่ได้คิดเล่นๆแบบเอากลางวงเวียนแล้วมาเล่นนะคือเขา
ใช่
อืม
คิดจริงว่าถ้าเกิดเขามีคนคนนึงเขาอยากดูแลเต็มที่อะเหมือนหมายถึงว่าถ้าเกิดมีเวลาวันหยุดก็อยากจะไปเจอได้กูจะบอกว่ารายการเราอะคนชอบด่าว่าแบบไอ้เหี้ยแบบเอาคนโสดมานั่งพูดมึงไม่เข้าใจว่าความจริงแล้วอะข้างในของแต่ละคนอะมันไม่เหมือนกันนะ
อืม อืม ไปเจอได้ อืม
ถูก
บางคนเขามีทุกอย่างครบแล้วสิ่งที่เขาขาดอยู่อย่างเดียวคือความรัก
อืม
บางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยแต่ความรักสำหรับกูไม่จำเป็นแต่สำหรับเขามันจำเป็นไง
ใช่ มาข้อเสียบ้างอารมณ์ร้อนไหมคะ
หนูเป็นคน อารมณ์ร้อนบ้างหนูต้องการความแบบชัดเจนที่แบบสูงอย่าทำให้หนูรู้สึกว่ากังวลหรือว่าต้องระแวงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าคนเรามันเครียดเรื่องงานแล้วว่ะพี่โอ๊ตนึกออกไหมถ้าจะต้องมาเครียดเรื่องแฟนแบบไปไหนทำอะไรขอแค่บอกถ้าบอกจะไม่เช็คเลย
เออ
นางบอกคลั่งรักมากเกินไป
ก็เป็นคนจริงจังเวลามีความรักนะ
ดีแหละไม่กูว่า
อืม
มันดีไหมหรือมันเป็นข้อเสีย
มันดีนะ
มันก็ดีเพราะเขาไม่ได้ทิ้งอาชีพการ
ใช่
ใช่
งานไง
ขี้น้อยใจ
นี่แหละ
มากไหม
ถ้ากับแฟนก็จะตั้งความหวังไว้สูงกว่าคนที่เป็นเพื่อนทั่วไป
อะไรที่จะทำให้หนูแบบรู้สึกว่าน้อยใจ
ว่างแล้วไม่มาหาว่างแต่ไปหาเพื่อนอย่างเงี้ย
เช็คโทรศัพท์
นี่
คือถ้ามันเกิดเหตุการณ์ที่แบบไม่สบายใจอ่ะหนูเช็คแล้วคือจริงๆหนูไม่ได้ทำอย่างนั้นเพราะฉะนั้นทำให้หนูสบายใจเถอะมันง่ายกว่า
อืม
จริง
แล้วถ้าอยากเจอหนูล่ะคะแบบอยากเจอ
ทุ่งสงค่ะใช่ไหม
ทุ่งสง
นอกจากทุ่งส่งแล้วเนี่ย
เออไปไหนอีกอะ
นอกจากร้านหนูชื่ออะไรร้านทองชื่ออะไรนะ
ห้างทองวังทองสร้อยค่ะ
ห้างทองวังทองสร้อยร้านของหนูแล้วเนี่ยเจอหนูได้ที่ไหนอีก
ทริปดำน้ำได้ไหมทริปตามทะเล
มันมีสาขามันมีสาขาให้หนูไปบ่อยๆไหมไอ้ห้างทอง
อยู่ทุ่งสงบ่อยที่สุด
โอเค
ทุ่งส่งบ่อยสุดอ่ะ
มาที่ร้านได้เลย
ไม่ละทริปดำน้ำนี่จะไปเจอไงคือเขาต้องดำลงไปแล้วก็แบบ
เออไม่ได้ไม่ได้
มันต้องไปแอบแถวปะการังไหม
มันต้องเป็นแบบว่าไลฟ์สไตล์เดียวกันเนี่ยเจอกันได้ไงพี่คือการดำน้ำเนี่ยมันจะคัดแล้วว่าต้องเป็นฟรีแลนซ์หรือแบบว่าจัดแจงเวลาได้หรือเปล่า
อ๋อ
กูว่าตามง่ายสุดเลยนะ
ได้ไหม
IG
ไอจี
เพราะเขาลงอ่ะตลอด
ไม่เฮียรูปสต็อกหรือเปล่า
ใช่ TikTok หนู TikTok
อัปเดตตลอดไหม
วันละ10คอนเทนต์สดทุกวันไม่มีสต็อก
ไม่มีสต็อก เที่ยวกลางคืนไหมอยู่ทุ่งสง
ไม่เลยค่ะ
ไม่เที่ยวเลย
โอ้ที่นู่นไม่ค่อยมีมั้ย
แต่มาเที่ยวที่นี่นะ
แล้วถ้ามากรุงเทพเราเที่ยวร้านไหนบ้าง
คาเซ็ตเดอร์ตี้ไปคอมมอน
อ่าฮะ
สเวย์ไหม
สเว
อ่า
ฮิปฮอป
IG TikTok Facebook ชื่อร้านอะไรมาเลยเต็มที่เลยค่ะ
IG นะคะ KT นาตาชา TikTok ก็
ค่ะ
KT นาตาชา Facebook คิตตี้วักนาตาชา
ค่ะ เพจร้าน
ห้างทองวังทองสร้อยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
หนูทำธุรกิจอย่างอื่นไหมคะนอกจากทอง
พี่โอ๊ต ทำทองอย่างเดียวเลยค่ะ
อย่างเดียวเลย
พี่โอ๊ตอวยพรเป็นภาษาใต้ให้น้องหน่อย
ก็คือให้น้องสาวเนี่ยคือให้มีแฟนที่ดีแล้วก็ให้ร้อยนะถ้าเจอแฟนที่ดีเราให้แขวกทุกวัน
โอ้
นะ
ย
แขวกเช้าแขวกเย็นแขวกเช้าแขวกเย็น
ขอให้สวยหลาพัง
สวยสวยลาพัง
ขอให้แฟนขึ้นต้นตาลเลย
เอาขอบคุณด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะเอาฝากติดตามน้องเขานะ
ไปซื้อทองกับเขาได้
อ่ะ
จีบหนูน้อยหนูอ้อยไม่เป็น
น่ารักไอ้เหี้ยอยากกรีดยางเลยสัตว์ ได้ยินเสียงแล้วอยากกรีดยางเลยไอ้เหี้ย
ยืนกรีดยางเลยเฮีย
งอมีดกรีดยางไม่ได้สัตว์